เราจะมาทำงานชิ้นนี้มันจะเป็นกระเป๋า เราจะมาดูหน้าผ้า ว่าหน้าผ้าด้านถูกมันจะเป็นยังไง เราจะมีวิธีการทดลองทดสอบว่านี่คือหน้าผ้า หน้าผ้าคือว่า หน้ามันจะไม่เกาะกับผ้ามันจะกิ่งไปกิ่งมานี่คือหน้าผ้า หน้าผ้าถูก ด้านนี้เป็นหน้าผ้าผิดที่เราจะใช้น้ำหยดดูเหมือนกันถ้าเราไม่มั่นใจว่าทางไหนมันถูกมันผิดอันนี้คือหน้าผ้าผิด หน้ามันจะไม่บิดไม่กิ่ง หน้ามันจะเปียก แล้วเราจะเอาไอ้ผ้าขาว เนี่ย มาติดด้านที่ว่าเป็นหน้าผ้าผิดเนี่ย ด้านทางผิดเนี่ย มาติดตรงกับรูมันจะมีรูสเปคอยู่ รูสเปคอยู่นี่ ตรงนี้ รูสเปค สเปคของรู สเปคของผ้า เราก็จะมาวาง ให้ตรง ให้ได้สเปคของผ้าที่มา เราก็จะมาเย็บ หนึ่งตีนผี หนึ่งตีนผีเราก็เย็บมาเลยเย็บผ้าสเปครูที่ว่าเขาทำมาให้ เนี่ย แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่ง กลับอีกด้านหนึ่ง ก็เย็บเหมือนกัน เย็บเหมือนกันก็เหมือนรูตรงนี้ก็เป็นรูสเปค เราก็จะวางผ้าให้ตรง ให้เลยรูมา เลยรูสเปคมาตีนผีหนึ่งเพื่อที่จะ เอาไว้เย็บเนี่ยเราก็จะเย็บแบบนี้เลย ตรงกับรูสเปค เนี่ยจะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะมาเนากับผ้า ผ้ามาด้านนี้เด้อผ้ามาด้านนี้ เราก็จะมาเนาเพื่อที่จะให้ผ้า ไม่บิดไม่อะไร ถ้าไม่เน่าผ้ามันจะบิดเวลาเราเย็บขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเนาไว้ก่อน เราก็จะมาเนาไว้ก่อนนะจ๊ะ เนาไว้เนาไว้เนาไว้ ขั้นตอนต่อไปคือ เรามาพับปากกันดีกว่าพับปากกันเลยอันนี้ง่ายๆจะมาเอาพับปากก่อนก่อนที่จะไปขั้นตอนอื่น พับปากเลย พับปากให้ตรงคลิป ที่เขาคลิปมาให้สเปคของเขา มันจะง่ายกว่า ทำแบบนี้มันจะง่ายกว่า พับให้ตรงกับคลิปที่ เขาคลิปมาไว้ให้ สเปคของมันคือคลิป ปากกระเป๋า เอา เนี่ย นี่คือปากกระเป๋าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วแล้วเราก็จะมากลับเย็บ ก้นกระเป๋า ใช้ผ้าขาว ผ้าขาวก่อนที่จะใช้ผ้าขาวเรามาดูรูสเปคก่อนมันอยู่ตรงไหนรูมันสเปครูมันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เราก็จะมา เนี่ยเราก็จะมากรีดเอาไว้อย่างนี้ นี่สเปครูมันอยู่นี่ เราก็จะมาวางไว้อย่างนี้เราก็ขีดนี้ เราต้องขีดให้ตรงหน่อยมันจะได้ ตรงกัน เนี่ย ตรงกันตรงกัน พอเราดูจากนี่จากนี่เราก็รู้ว่ารูมันจะอยู่ขนาดไหนเราก็มาวางทับ วางทับเลยที่ขีดมาประมาณตีนผีนึง เพื่อจะเย็บ เพื่อที่จะเย็บขั้นตอนนี้ คือทำตูดกระเป๋า มันจะได้รูพอดีที่เราทำเอาไว้ นั่นนี่ มันจะได้รูพอดี มาเอาไว้ แล้วเราก็จะมากลับด้านนี้ เงา เหมือน ด้านข้างที่ผ่านมาสองข้าง เงาเอาไว้ เราก็จะมา วัดดูก่อน เราจะได้ข้างจะได้30ไหม มันจะได้31เซน31เซนตอนนี้คือยังไม่สำเร็จ31เซน เราก็ จะพับจะทำตูดกระเป๋า สองด้านมันจะ31เซน เราก็จะมาทำตูดกระเป๋า จับขึ้น แล้วก็วาง เราก็จะมาทำตูดกระเป๋าเย็บมุมตูดกระเป๋า ตรงมุมพอดีเลยนี่ ผ้าขาวกับผ้าขาวมันจะเป็นตรงกันเลย สองผ้าขาวสองอันเนี่ยตรงกัน มุมเราก็มาจับตรงมุมมันเลย เย็บมุมเลย เราก็ต้องดูด้วยว่ามันจะผ้าดำอ่ะมันจะตกไหมเราก็เฉียงหน่อยเดียว เฉียงออกไป มามุมนี้ อีกหนึ่งมุม เหมือนกันทำเหมือนกันเลยทำผ้าขาวให้ตรงกันผ้าชิ้นนี้ก็ชิ้นล่างจับให้ตรงกัน แล้วก็ เย็บตรงมุมผ้าขาวมุมสุดผ้าขาวพอดีแล้วเย็บเฉียงออก เย็บเฉียงออก เราก็จะมากลับดู ว่ามันได้ไหม เรามาวัดดูว่ามันได้28เซนไหมเนี่ย28เซน ได้พอดีเลยมาหน่อยๆยังไม่สำเร็จ ถ้าเสร็จมันจะพอดี ข้างกระเป๋า ข้างกระเป๋า30 30 30เลยนิดนึง30มันจะเลยขนาดนี้ตอนยังไม่คิว เลยมา หน่อยหนึ่งทั้งสองด้าน ทั้งสองด้าน เราจะมาคิวแล้วกัน คิวพับขึ้น พับขึ้นแล้วก็มาคิว ให้เส้นเนา เส้นเนาที่เราเห็นเนี่ยอยู่ข้างบน เราก็เย็บทับเส้นเนาลงไป ผ่า ปัดไปนู่น ปัดไปออกไปให้หมด ปัดออกไปให้หมดให้เป็นรูป สามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็มาเนาเย็บอีก เย็บทับเส้นเนา เย็บทับเส้นเนา นะแล้วก็ เหมือนเดิมปัดผ่าอีกปัดผ่าออก ถ้ามันไม่ย่นเราก็เอาเข็มขึ้นเพื่อจัด ให้ก้นมันสวยๆแล้วก็ปักลง เย็บ บนเส้นรอยเนาเส้นเก่า เนี่ย เราจะมาดู
บัตรมันจะได้30ไหม30พอดีเลย30ข้างนี้30ข้างนี้30 30พอดีเลย อันนี้ เอา28เลยสเปคมัน28ก้นมันเนี่ย28 28พอดีเลย28พอดีเอาเราไปโค้ง โค้งเราก็โค้งแล้วเนี่ยเอาหน้าผ้าขึ้น หน้าผ้าขึ้นตัดผ้าขาวที่มันเล็บออกมาเนี่ยออก ตัดออกให้หมด เราก็ปัดตะเข็บของก้นกระเป๋าเนี่ยขึ้นไปหาปากกระเป๋า ปัดขึ้นไปหา ปากกระเป๋า เนี่ย ตะเข็บนี่ก็ปัด ลงมาหาปากกระเป๋า เอาเนาเรียบร้อย นี่คือโค้งเสร็จแล้ว ต่อไปก็มาลงโพง คิ้วทับเส้นโพงคิ้วเล็กๆคิ้วนิดนึงเล็กๆน้อยๆคิ้วนิดนึงเล็กๆน้อยๆนิดนึงย้ำนิดนึง เนี่ย ไม่ให้เส้นโค้งแหลบไปด้านโน้น คิ้วให้ทับเส้นโค้งเลย รอยเส้นโค้ง ไม่ให้เส้นโค้งแหลบไปด้านโน้นแล้วเราก็ จะเป็นรูปแบบนี้ ชิ้นงาน ที่เราทำจะเป็นรูปแบบนี้ นี่คือชิ้นงานที่เราทำ เราก็จะมาวัดดูได้ ปากกระเป๋ามันได้ไหมปากกระเป๋าได้นะจ๊ะ33ด้านนู่นแหละ33พอดี เนี่ยคือรูปแบบงานที่ออกมา ที่เราทำสเปคของงาน ตรงนี้33 30ก้น28